OCT สแกนคืออะไร OCT ย่อมาจาก
Optical coherence tomography.
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเพื่อสร้างภาพดวงตาแบบ3มิติ และแสดงให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นภายในดวงตา ลองนึกภาพว่าดวงตาของเราเหมือนเค้ก เราสามารถเห็นด้านบนของเค้ก เมื่อเราถ่ายรูปดวงตาจากการตรวจตาแบบปกติทั่วไป ภาพ3มิติจาก OCT นั้นเปรียบเสมือนกับการตัดเค้กออกเป็นสองส่วน แล้วพลิกกลับด้าน เพื่อให้เราเห็นชั้นภายในทั้งหมดได้ ซึ่ง OCT สแกนสามารถบอกเราได้มากขึ้น เกี่ยวกับสุขภาพตา และสามารถพบสัญญาณเตือนของโรคตาได้เร็วขึ้น OCT มีประโยชน์อย่างไร โรคทางตา เช่น ต้อหิน เบาหวานขึ้นจอประสาทตา และจอประสาทตาเสื่อม ล้วนส่งผลกระทบต่อการมองเห็น โดยปกติเราจะสามารถพบเห็นอาการของโรคเหล่านี้ได้จากการตรวจตาปกติ แต่ OCT สแกนช่วยให้สามารถพบสัญญาณเตือนของโรคเหล่านี้ได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งหมายความว่าผู้ที่พบความผิดปกติ จะได้รับการดูแลและรักษาก่อนที่จะเริ่มมีผลกระทบต่อการมองเห็น เนื่องจากสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตนเอง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการตรวจตาเป็นประจำจึงมีความสำคัญมาก OCT แตกต่างจากการตรวจตาปกติอย่างไร OCT สามารถถ่ายภาพจอประสาทตา ในลักษณะภาพตัดขวาง จึงช่วยให้แพทย์เห็นความหนาของชั้นจอประสาทตา และความผิดปกติที่เกิดขึ้น และให้ความละเอียดในการวินิจฉัย ในระดับ 10-15 ไมครอน สามารถแสดงให้เห็นจอประสาทตาคล้ายภาพที่ได้จากการตรวจชิ้นเนื้อด้วยกล้องจุลทรรศน์ OCT ทำงานอย่างไร OCT ทำงานโดยการถ่ายภาพด้านหลังของดวงตาหรือจอประสาทตาหลายร้อยภาพ โดยมองย้อนกลับไปที่เส้นประสาทตาของเรา รูปภาพทั้งหมดเหล่านี้จะสร้างภาพแบบเลเยอร์ที่แสดงโครงสร้างทั้งหมดภายในดวงตาของเรา การเปรียบเทียบภาพถ่ายจอประสาทตาในช่วงเวลาต่างๆ จะช่วยให้เราสามารถติดตามสุขภาพดวงตาของเราได้ดีขึ้น OCT เหมาะกับใคร แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าการมองเห็นและสุขภาพตาของเราปกติดี แต่อย่างไรก็ตาม ขอแนะนำผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ควรเข้ารับการถ่ายภาพดวงตาชั้นในเพื่อติดตามสุขภาพดวงตาของเราเมื่อเวลาผ่านไป เพราะแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในดวงตาของเราอาจแสดงสัญญาณเริ่มต้นของโรคทางตาได้ ดังนั้นการตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆ จะทำให้เราได้รับการรักษาได้เร็วขึ้น และลดโอกาสการสูญเสียการมองเห็น เจ็บหรือไม่ OCT นั้นไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด เพราะเป็นการถ่ายภาพที่รวดเร็ว และไม่เจ็บปวดคล้ายกับการถ่ายรูป มีผลข้างเคียงหรือไม่ ไม่มี OCT เป็นระบบที่ถ่ายภาพ โดยใช้แสงอินฟราเรดช่วงสั้นที่ความยาวคลื่น 840 นาโนเมตร ดังนั้นจึงไม่มีผลข้างเคียงหรือความเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง OCT สแกนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ OCT สแกนมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปในแต่ละสถานที่ และเนื่องจากอยู่นอกเหนือเงื่อนไข การตรวจสุขภาพตาในสิทธิประกันสังคม ดังนั้นอาจมีค่าธรรมเนียมแล้วแต่สถานที่ที่ใช้บริการ